ละอันก็จะมีความหมายแตกแตกอ่าแตกต่างกันเดี๋ยวเริ่มจากที่พี่เน็ตก่อน
อืม ครับผมของพี่เนทเป็นตัวน้ำครับผมเป็น cool ครับผมเพราะว่าแสดงถึงตอนที่ Melt Into You เราเป็นน้ำครับผมก็เลยอยากจะโชว์ความ cool ๆของน้ำครับผมแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นรูปแมวครับเป็น playful ก็คือจะแสดงถึงความร่าเริงความขี้เล่นของแมวครับผมใช่ครับ
ครับผมส่วนของเจมส์ก็จะเป็นรูปหัวใจครับผมก็มันเป็นสิ่งที่เจมส์รู้สึกว่าตอนที่เจมส์ลองวาดรูปอะไรเงี้ยเจมส์จะชอบวาดหัวใจเพื่อเป็นการวอร์มมือก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้เออก็เลยรู้สึกว่าเอาสิ่งที่เราทำทุกๆวันเอามาเป็นผลงานในวันนี้ครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นอะไรนะเป็นรูปไฟใช่ครับซึ่งก็มาจาก
อืม ครับ ใช่เป็นคำว่า freedom เอ้ยอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ Freedom ไม่ใช่ Freedom ใช่
ไปไปไป
Freedom ครับผมก็มาจากอ่าคอนเสิร์ต Melt Into You เหมือนกันซึ่งเจมส์ก็ได้ธีมเป็นไฟครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเลยที่เราออกแบบร่วมกันก็คือเป็นอัน
ครับ อืม
Freedom
เป็น freedom เลยใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็จะเป็นรูปหัวใจสีขาวและสีดำครับผมก็จะมีความแบบ
ใช่
melt melt เนาะละลายมาก็จะมาจากคอนเสิร์ตใหญ่ของเราทั้งสองคนด้วยก็คือคอนเสิร์ต
อืม
Melt Into You ครับใช่ครับ
ครับ
มันเป็นคอลเลคชันพิเศษด้วย
ใช
ใช่
ที่แบบว่า
่
ครับผม
ไม่ได้มีวางขายทั่วไป
สวยมากด้วยครับผมก็ถ้าเผื่อใครไม่ไปทันก็อยากจะบอกเลยครับว่าหมดแล้วก็หมดเลย
ใช่แต่ว่ายังมีขายนะครับผมสามารถมา
ใช่ ใช่ตอนนี้ยังมีขายอยู่ครับ
ซื้อกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับผมยังมีเวลาครับ
ใช่ครับ ใช่
เราเราสองคนรู้สึกไหมเป็นหนึ่งในห้าศิลปินที่ได้รับการชวนมาออกแบบสิ่งครั้งนี้
อ๋อครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่ทำให้แบบว่าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยแล้วก็อ่าเอามาให้ทุกคนแบบว่าได้เก็บไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม ครับ ครับ
ช่วงนี้หลายคนก็หายคิดถึงเนาะมีมายกลับมาพี่เจตคนก่ลางมีเน็ต-เจมส์มาด้วย
ใช ครับใช
อ่าเป็นไงบ้าง่กับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีมากๆเลยครับผมก็ตอนนี้ก็ อี พี ที่เท่าไหร่นะ
อีพีสองครับผมแล้วก็เสาร์นี้เป็นอี
สองแล้ว
พี สามแล้วครับผม
สามใช่ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับผมทั้งเจดไม้คิงเอื้อพี่มงคลกันกัดตรง
อืม
เยอะมากๆเลยครับยังไงก็ขอฝากด้วยครับ
ที่จริงเรื่องนี้มันถ่ายทำก่อนที่จะอย่าเล่นงานหรือเปล่าเนี่ยเจเจ
ไม่ครับจริงๆถ่ายที่หลังครับผมแต่ว่าแค่ในนิยายเป็นพี่เจตก่อนครับผมก็เลยรู้สึกว่าต้องมีการปรับบทนิดนึงครับผมเพราะว่าคิงเอื้อในโหมดของพี่เจตก็จะอีกเวอร์ชันหนึ่งของอย่าเล่นอานนท์ครับผมอย่างเช่นมีความที่ไม่อาจจะไม่ดราม่าแต่เป็นเหมือนกับ comedy มากขึ้นครับผม
เออไม่เลยครับ อ่าใช่ เป็นเชิงบวกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแบบดูดูแล้วก็จะคิวไม่ขมวดละอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ครั้งก่อนก็คือแบบเครียดตั้งแต่
ใช่ครับ อืม
อี พี หนึ่งยัน อี พีสุดเอ้ยแต่
ครับ
อี พี สุดท้ายก็ไม่ได้เครียดปะ
ไม่ถึงอานนท์เหรออานนท์ก็ยังมีอานนท์หรือพี่เจต
อย่าอย่าอย่าเลยก็โดนอย่าเลยก็โดน
อ๋ออย่างแน่นอนจริงๆไม่ได้เครียดครับผมก็อ่ารักกันแล้วครับผมใช่ตอนนั้นครับผม
แต่เรื่องกุ๊กกิ๊กของเราเวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันของสามีภรรยาแหละเขาแต่งงานกันแล้วนี่
ครับเอาตรงๆจะบอกว่าสุดๆเพราะว่าดูเองยังรู้สึกว่ามันเกินไปไหม
อ๋อ ดู
มันเกินไปไหม
ดู ดูหน้าพี่นัก
จริง
ข่าวแบบ
ถ้าใครดูขนาดผมตัวผมเองที่แสดงผมยังบางซีนผมยังลืมเลยว่าเฮ้ยนี่นี่นี่ทำนี่ทำไปเหรอเพราะว่าแอบมีความอุทานนิดนึงด้วยเพราะว่าตอนที่ดูแอบตกใจใช่ครับผม
อยากหยิกเหรออยากหยิกเหรอ
มันหวานเกินพี่บางทีผมดูว่าเฮ้ยเกินไปไหมเนี่ยไอ้คิง
ดูเองแล้วแบบ
ตกใจพี่ตอนที่ผมดูอ่าน่าจะอี
โอ้แต่กระเจียวผม
พี หนึ่งอ่ะผมตกใจเลยมันจะมีซีนที่แบบ
อ่า
เผลอเผลออ่ะถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูนะ
ครับผม
แต่กับหลายคนก็ลุ้นกับความสัมพันธ์ของของเจของ
ครับ อืม
เราไอ้ไม่ใช่ดิพี่เจคนกลาง
อ่า
ใช่ครับผมจริงๆแล้วคือพี่เจตคนกลางก็คือเป็นซีรีส์ที่แบบ คืออะถ้าเราเป็นคนดูใช่ไหมครับถ้าดู อี พี หนึ่งถึงสองก็จะรู้แล้วว่าแบบไม้อะชอบหรือไม้พยพยายามจีบอยู่แต่
อ่า
ครับ
ด้วยความเจดคือก็ด้วยความที่แบบเป็นคนกลางมาโดยไอ้ตลอดเงี้ยมันก็จะทำให้เราลุ้นว่าแบบเจดจะรู้ตอนไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้ไม้หรือเปล่าหรือว่าเจดไม่รู้เหมือนกันก็ฝากกำลังใจด้วยครับผมใช่ใช่ครับ
อืม เป็นทั้ง ใช่สงสารไม้
ใช่
ใช่เพราะว่าไม่รู้สักทีว่าเจดเอ้ยว่าไม้ชอบ
เออ
เออใช่
แต่เหมือนเราก็พยายามเป็นคนกลางเหมือนกันนะเป็นห่วงเพื่อนหรือว่าอะไร
บางบางทีก็กลายเป็นคนกลางว่างเงี้ยครับผมแบบก็ต้อง
อ่าฮะ
อืม
รอติดตามดูว่าใครเป็นคนกลางใช่
ครับ
ครับผม
แต่ช่วงนี้ก็แฟนมีตรัวๆเหมือนกันกับเราสองคน
อ่าใช่ครับผมเดี๋ยวนะก็อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะมีแผนไปอีกแบบน่าจะหลายๆเที่ยวเลยใช่ครับ
มีประมาณปีนี้น่าจะประมาณอีกสักประมาณสามประเทศครับผมใช่เอ้ย
สามสี่
มาสามสามประเทศครับผม
อ่า
ภายในปีนี้เลย
ใช่ ใช่ภายในปีนี้สามประเทศครับผมแล้วก็
เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะเดือนเหลือเดือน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 
เดือนเดียว
ครับผมก็
เลยนะ
ใช่ครับ
มันพูดไม่ได้ครับผมแต่ว่าเนี่ยครับเร็วๆนี้ใช่ครับผม
ก็รอติดตามครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับใช่
แต่ประเทศล่าสุดที่ไปคือฝรั่งเศส
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างกับการไปแฟนมีตที่ฝรั่งเศส
ก็เอาจริงตอนไปถึงก็หนาวหนาวมากแต่จะสนุกกับการแบบแต่งตัวมากๆเลยครับเพราะว่า
อืม
ตอนที่เราอยู่ไทยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้แต่งไปแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็แบบแฟนๆที่ปารีสก็น่ารักมากๆเลยครับใช่
ครับ
เหมือนกับว่าแฟนคลับของเราก็บินมาจากหลายๆประเทศเพื่อมาเจอเราที่ปารีสเลยนะ
อ๋อใช่ครับผมใช
ใช่ครับในยุโรปก็มีเห็นที่ถามนะครับผมก็มีเบลเยียมเยอรมนี
่
ยู เค อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อเมริกาก็มีครับผมนิวยอร์กอย่างงี้
อ่าใช่ ใช่ มีจีนด้วยอะไรเงี้ย
ใช่มีมีจีนมีไทยก็มีคนเหมือนกับคนไทยที่เขาอยู่ในยุโรปเขาก็เหมือนกับนั่งรถไฟหรือนั่งเครื่องบินมาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยขอบคุณมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอแบบคนไทยในต่างแดนอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ อ่า
ตอนนี้คือแฟนคลับของคู่เราก็คือแบบทั่วโลกเลย
ผม ก็ ประมาณนั้นแหละมั้งครับผมเพราะว่าจริงๆมีประเทศบางประเทศที่ยังรู้สึกว่าเราก็อยากไปนะผมแต่ว่ายังอาจจะยังไม่มีโอกาสอย่างเช่นเหมือนกับอ่ะบราซิลเพราะว่าเหมือนกับพี่แฟนคลับบราซิลก็เยอะแล้วก็อินเดียก็
อันนี้พูดนะ
อ่า
มีใช่ครับผม
ก็ยังไงก็หวังหวังว่าเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ฮอตสุดคือในจีนไปเกือบทุกเมืองเลยไหม
อ่าครับผม
ใช่ครับผมจริงๆต้องขอบคุณทางพี่แฟนคลับชาวจีนด้วยครับผมที่ support พวกเราสองคนแล้วก็จะบอกว่าเอ่อยังมีอีกนะครับผมไม่ใช่จบแค่นี้ในประเทศจีนครับผม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเสร็จงานมันจะบินไปสนามบินเลยไหมฮะจบจากงานนี้ต้องบิน
ไม่บอกได้ไหมครับ
อ๋อ
ไปจีน
ไม่บอกดีกว่าครับ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันอะไรเงี้ยแบบเราก็จะคอยอัพรูปคอยอัปเดตว่าแบบทำอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ ครับผม
ผลงานของเราคู่ที่จะมีให้ติดตามกันเร็วๆนี้ที่เป็นรายงานที่ของเราอ่ะ
อะไรนะครับผม
ผลงานที่จะ
งานที่ของเราที่เออ
จริงๆก็ตอนนี้ก็มีพี่เจตคนกลางครับผมแล้วก็มีอ่า
ครับผม
Zomvivor ครับเป็นซีรีส์ของค่ายครับผมจะบอกว่าเข้มข้นมากเพราะว่าจริงๆพวกเรา
ใช่ครับ
ทั้งเน็ตเจมส์แล้วก็พี่ๆในค่ายแล้วก็เอ่อเพื่อนนอกค่ายก็เหมือนกับเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว แล้วก็จะมีการถ่ายทำเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
ครับผมใช่ก็อยากให้คนติดตามเพราะว่ามันก็จะเป็นแนวแบบเป็นซอมบี้อะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าน่าจะเป็นซีรีส์แบบเรื่องใหม่ที่เด็กในค่ายทุกคนยังไม่เคยเล่นเกี่ยวกับแบบซอมอ่าเกี่ยวกับซอมบี้เกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับ
อืม
อ่ะโอเคขอบคุณครับทีมงาน
ครับ